เรื่องเนื้อคู่เสือสมิง โดยแดนสุดสาคร ในที่สุดข้าก็ตามจนพบเนื้อคู่ของข้ามาเกิดแล้ว ใครวะมาแหกปากหน้าบ้านข้าค่ำๆมืดๆเช่นนี้ แล้วใครเป็นเนื้อคู่ของเอ็ง ลูกสาวของแกนั่นแหละคือเมียข้าที่กลับชาติมาเกิด มันจะลองดีกับกู กูจะเอาลูกปืนไปให้มันกิน ระวังตัวนะพี่ เฮ้ยอย่ามาพูดเล่นนะไอ้สินฉันไม่เชื่อหรอก เอ็งไม่เชื่อก็ถามไอ้ปองดูสิมันก็เห็น ใช่ข้าก็เห็นหนุ่มหล่อผมยาวดูจะสนิทกับแววมากด้วย พวกเอ็งแน่ใจนะว่าไม่ได้อำฉัน ไม่ได้อำแน่นอน ถ้าไงเอ็งก็ลองถามแววโดยตรงเลยเพื่อน ด้วยเหตุนี้แหละฉันจึงแต่งงานกับใครไม่ได้แม้จะมีใจ เหลวไหลคุณจะเอาเรื่องเหลวไหลมาปฏิเสธผมนะสิแพรฉันก็อยากจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลแต่จิตใต้สำนึกของฉันมันคิดถึงเขาอยู่เสมอเหมือนเขาจะคอยเตือนและเรียกร้องให้ฉันกลับไปหาเขาคืน15ค่ำนี้ก็ครบ20 ปีแล้ว ผมไม่อยากเชื่อ เชื่อเถอะค่ะแล้ววันนี้ฉันมาขอลาออกจากงานเพื่อกลับไปอยู่บ้านเพื่อรอคอยเขา เมื่อเป็นความต้องการของคุณผมก็จำใจให้คุณลาแต่ผมขอบอกกับคุณว่าผมรักคุณมากและจะต้องแต่งงานกับคุณให้ได้ โอ้แพ้ลูกแม่ลูกกลับมาทำไมกัน ฉันรู้สึกว่าเขาคอยเตือนและเรียกฉันกลับมาอยู่ตลอดเวลาค่ะแม่ เอ็งคิดมากหรือเปล่าเรื่องมันผ่านมาแล้วตั้ง20 ปีมันคงหายสาบสูญไปแล้วมั้ง ฉันก็อยากให้เป็นเช่นนั้นฉันจะได้เป็นคนปกติกับเขาสักทีบ้านนอกของเรานี่อากาศสดชื่นดีจริงๆเดินไปคุยกับลุงแอดดีกว่าเพราะคืนนี้เป็นคืน15ค่ำแล้ว แพรแพร แพรไม่อยู่หรอกค่ะขึ้นมาบนบ้านก่อนสิพ่อหนุ่มคงเป็นหัวหน้าของแพรใช่ไหมคะ ครับป้าผมรักแพรแต่เรื่องที่แพรเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จริงจ้าสมิงตนนั้นปรากฏตัวตอนที่แพรอายุได้5 ขวบและจะมารับแพรในเวลา20 ปี อ้าวคุณเทิดมาได้อย่างไรคะผมตามคุณมาเพื่อพิสูจน์ความจริงและช่วยคุณไงล่ะคุณนี่ตื้อจริงๆเลยนะ ผมรักคุณจริงๆนี่ผมจะปล่อยให้คนที่ผมรักต้องผจญภัยคนเดียวได้อย่างไร แต่เขาเป็นเสือสมิงนะ จะเป็นอะไรผมก็ไม่กลัวผมพร้อมแล้วที่จะแย่งคุณจากมัน ดังนั้นเทิดศักดิ์จึงพักค้างคืนที่บ้านของแพรบรรยากาศยามค่ำคืนในชนบทช่างเงียบสงบยิ่งนัก แต่ในความเงียบนั้นใครจะรู้ว่ามันแฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัวที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ที่รักของข้าถึงเวลาแล้วที่จะไปอยู่กับข้าเตรียมตัวพร้อมหรือยังข้ามารับตามสัญญาแล้ว โอ้มันมาแล้วมันมาจริงๆ เมื่อทุกคนมองออกไปนอกบ้านก็เห็นร่างบุรุษหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ใต้แสงจันทร์15ค่ำอย่างทรนง ออกมาหาข้าที่รัก ลุงแอดอยู่ไหนทำไมไม่มาสักทีนะ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ร่างที่ทุกคนเห็นผงะหงายเหมือนถูกถีบอย่างแรง โอ้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบเงียบอีกครั้ง ลุงแอด ลุงมาซุ่มรอมันอยู่นานแล้ว กระสุนเงินลงอาคม คงทำให้มันบาดเจ็บสาหัส อีกไม่กี่วันก็คงตาย หลานปลอดภัยแล้วละ ขอบคุณลุงมากค่ะ งั้นลุงกลับก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน ตาแอดเดินกลับบ้านด้วยความภูมิใจในผลงาน เฮ้ย นั่นรอยเลือด มันมารอเราที่บ้านเลยหรือ แต่ยังไม่ทันที่ลุงแอดจะคิดทำอะไร เสือลายพาดกรตัวมหึมา ก็พุ่งออกมาจากบ้านแกอย่างรวดเร็ว เสียงลุงแอด รีบไปดูกันเร็ว เทิดศักดิ์กับแพรรีบลงจากเรือน วิ่งไปยังบ้านของลุงแอดอย่างรวดเร็ว พอไปถึงก็พบกับภาพอันสยอง ร่างของลุงแอดถูกเสือร้ายขย่ำจนเลือดโชกไปทางล่าง เทิดศักดิ์ไม่รอช้า ชักมีดสั้นที่นำมาวิ่งตรงเข้าหาเสือร้ายทันที คุณเทิดอยา แล้วจ้วงแทงเสือร้ายสุดแรง เสือร้ายดิ้นด้วยความเจ็บปวด จนร่างของเทิดศักดิ์กระเด็นล้มกลิ้งอย่างไม่เป็นท่า โอ้ เสือร้ายดิ้นทุรนทุราย ไม่นานก็ล้มแน่นิ่งไป พลันร่างของมันก็แปลเปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเอง คุณทำได้อย่างไร มีดนั้นเป็นมีดที่ทำจากตะปูลงศพ108ป่าช้า ผมยืมเพื่อนมา ต่อไปนี้เธอก็เป็นอิสระแล้ว กลับไปแต่งงานกับผมนะ ค่ะ คุณเทิด